สวัสดีครับบ่าวนึกไทอิสานครับ พอดีขึ้นรถมาเล่นวัดครับ เลยเข้ามาเบิ่งหลวงพ่อเงียบครับมื้อนี้ บันยากาศยุวัดตอนแลงๆครับ ให้เขามาเบิ่งศาลาเพิ่นนำหม้องได้หม้องนอนใหม่แล้วครับเนี่ยอย่างใหญ่เลยครับ หมาก็เข้ามาอยู่ฮ้อนอยู่นาก็บ่เป็นตาอยู่ครับฮ้อน โอ้ยได้หม้องอยู่ใหม่ดีครับหลวงพ่อก็ได้ แมวก็พอแมว เอานี่ครับหม้องเก็บของอันนั้นก็ลูกศิษย์ครับ เบิดงานเบิดการแหมว่าสวนขายดอกไม้ครับนี่สวนขายต้นไม้เต็มมาหยาเลยครับโอ้ยสิไปไสต่อละมื้อนี่ก็หัวหน้าใหญ่ครับบ่มีงานเบิดงานแล้วเฝ้าหน้าจออย่างเดียวครับผู้ใดถูกเลขอะน้อมีผู้ถูกเลขบ่น้อทางนี้เงียบครับลมก็บ่มีผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์นี่แหละครับหลังหวยออกเงียบแบบนี้นะครับเศร้ากันเป็นแถวเอาเอาตายมึง ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ เช้าๆเย็นเย็น ตกบ่ายมาฮ้อนแล้ว มาอัปเดตศาลากองให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ถ้าชมคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ